นี่ก็เป็นสติน MS 180นะครับผม อาการหนักครับตัวนี้ คือ ไอ้นี่ครับ ไอ้เนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ย น็อตมันคลายครับน็อตตัวนี้มันคลาย น็อตตัวนี้มันคลาย แล้วก็หลุดเข้าไปข้างใน หลุดเข้าไปข้างในเสื้อสูบ นะครับหลุดเข้าไปข้างในเสื้อสูบเนี่ย ก็คือผลก็คือ พังเลยครับผม ท้องอ่าง พังยับเลย ทำให้ใหม่นะครับคือ จะเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ลูกสูบใหม่ซีลข้อเหวี่ยงก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ลูกปืนนี่ก็เพื่อความชัวร์ครับเปลี่ยนเลยครับ อย่าใช้ลูกปืนเดิม ลูกปืนนี้ มีผลนะครับนะ นะครับ ใส่ลูกสูบใหม่เรียบร้อยครับผม อย่าลืมนะครับไอ้ตรงนี้ต้อง ไอ้ตรง mark นะครับนะ เนี่ย แหวนตรงเนี้ย ต้องให้เลื่อนให้มันตรงๆกับตรงนี้กันกับตรงนี้ ซีลก็ใส่แล้วครับอย่าลืมนะครับลูกศรของลูกสูบ ต้องชี้ไปด้านหน้านะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นฝั่งจานไฟอย่างลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ก็คือให้มันชี้ไปด้านหน้านะครับ ต้องชี้ไปด้านหน้า แล้วก็ ชโลมน้ำมัน2ทีหน่อยนะครับตรงเสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบ ชโลมหน่อยมันจะได้เข้าง่ายหน่อยครับผม นี่ครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะมาประกอบเข้าเสื้อสูบเลยทีนี้ไอประกอบเข้าโครงเลยทีนี้ ติ้นนี่ครับผมใช้เป็นนานนี่ไอเสื้อสูบกับตัวแข้งเครื่องนี่บางทีมันจะไม่ติดกันนะนานๆนะ น็อตไอตัวยางมันจะสึกได้ครับ มันทำให้ ตัวนี้มันห่าง ไอแข้งเครื่องกับเสื้อสูบนี่ เราต้องใช้แหวนรอง นี่ครับ แหวนรอง แล้วก็ อัดลงไป จะเป็นพวกนี้ มันจะได้ชิดหน่อยครับ ถ้าไม่ชิดนี่มันจะโยกครับผมเสื้อสูบมันจะโยก เสร็จหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่ ใส่นี่ก่อนนะครับนะผมจะใช้บล็อกยิง บล็อกตัวนี้ ยิงคือจะมาใส่ เฟืองขับน้ำมันเลี้ยงโซ่แล้วก็คลัตช์แล้วก็สเตอร์ เสร็จค่อยมาใส่ฝั่งนี้ การใช้บล็อกยิงต้อง อัดหัวเทียนด้วยนะครับนะ มันจะได้แน่นหน่อย ถ้าไม่อัดนี่ใส่ไม่แน่นครับ เฟืองปั่น อัดลงไป ตัวรอง ใส่ลงไป แล้วก็คลัตช์ ใส่ลงไป เดี๋ยวผมขอยิงแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาใส่สเตอร์นะครับผม เวลาใส่สเตอร์ ให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะมีรอยตรงนี้ ให้มันมาอยู่กับตรงนี้ ตรงนี้ ปะทะกัน เพราะว่าไอ้ให้มันสวมเข้าหากัน เพราะว่ามันเป็นตัวพาปั่นน้ำเลี้ยงโซ่ออกนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาตั้งไฟครับ ใช้กระดาษนะครับ กระดาษบางๆครับ หรือจะเป็นกล่องหัวเทียนก็ได้ ตัดมา อันนี้ผมตัดกล่องลูกปืนนะครับ ลูกปืนสติลนะครับ ของญี่ปุ่น FBJ ลูกปืนข้อเหวี่ยง ตัดมาตั้งไฟ ระยะห่างก็ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วครับผม ทีนี้เราก็เอาน้ำมันเบนซินล่อดูนะครับผม ล่อดู หยอดลงไปตรงนี้ครับผม แล้วก็ดึง ถ้าเครื่องตึ้มมีอาการติดก็ผ่านครับ ชุดเครื่องนะ นี่ก็เหลือแต่อีกชุดหนึ่งคือชุดของคาบู ทีนี้มันจะผ่านไม่ผ่าน อ่ะ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอโทษ ขอโทษนะ เดี๋ยวอันนั้นนะ เดี๋ยวมือดึงหน่อย มันขาตั้งกล้องไม่นั่น อ่ะ รอบเดินเบาได้ครับ เรียบร้อย